ตีเส้นแบบนี้ก่อนนะดูจังหวะอาจารย์วาดใหญ่นิดนึงนะเพราะว่าต้องการให้ทุกคนเห็นชัดๆอย่างนี้นะครับ เสร็จปุ๊บใส่เส้นโค้งแบบนี้มาอันนี้โค้งก่อน ตีโค้งแล้วก็อันนี้มาโค้งตาม ให้ได้แบบนี้นะแบบนี้เลย เสร็จปุ๊บเราจะเขียนขนคิ้วก็ได้ไม่เขียนก็ได้ในการทำสีน้ำทำสีน้ำเราไม่จำเป็นต้องเขียนขนคิ้วเป็นเส้นๆแบบนี้ก็ได้ วิธีการลงสีดู ถ้าจุ่มแบบนี้ เยอะไปมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมมันจะเป็นแบบมันจะหยุดอันนี้จุ่มเยอะไป แสดงว่าพู่กันมันอุ้มน้ำเยอะเกินไปอย่างนี้เห็นไหมเพราะฉะนั้นวิธีการให้เราซับสักครั้งหนึ่งครั้งเดียวพอ ซับไม่ใช่เช็ดนะอันนี้ก็เรียกว่าเช็ดนี่ก็เรียกเช็ดจุ่มปุ๊บอันนี้ก็เรียกว่าซับเบาๆให้มันอมน้ำอยู่นิดนึงในพู่กันแบบนี้ แล้ว ระบายให้เต็ม แบบนี้ ระบายให้เต็ม การระบายเราสามารถระบายให้ออกนอกเส้นได้ไม่ใช่อยู่แต่ในเส้นนะ ให้ออกนอกเส้นได้ อย่างนี้ คราวนี้เช็คให้ดีว่ามันแห้งหรือยังอ่ะเราก็ลงสีลองผสมเนื้อสีเข้าไป การลงสีให้ลงตรงนี้ก่อน อ่ะให้ลงบริเวณตรงนี้ก่อนพอลงตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราใช้พู่กันที่เราลงสีเมื่อกี้เอามาซับนิดนึงเพื่อให้มันเบาลงอ่ะลากสีมา ลากมา ทีนี้ในขั้นตอนนี้มันยังไม่แห้งให้เราทำต่อเนื่อง โดยการใช้เนื้อสีให้เข้มขึ้นเหมือนเดิม ต่อเนื่องเลย นะครับแล้วมาลงตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับครั้งนี้มันเพิ่มความเข้มขึ้นมาให้เราเช็ดสักสองสามรอบแล้วก็ปาดสีตัวนี้ออกมาแบบนี้ นะครับปาดมาอย่างนี้ปาดเบาๆไม่ต้องกดน้ำหนักมือ ไม่ต้องไปกดน้ำหนักมืออะไรทั้งสิ้นและพอสักพักนึงเดี๋ยวสีมันจะค่อยๆ balance กันเองมันจะค่อยๆ blend ให้เอง นี่คือขั้นตอนการลงสี ก่อนที่เราจะลง detail ให้เราทำแบบนี้ก่อนนะครับ ทุกอันเลยให้ทำแบบนี้ทุกครั้งในการลงสีสังเกตว่า สังเกตอะไร สังเกตในเรื่องของแสง แสงอยู่ตรงนี้ เห็นไหมแสง ให้เข้าใจก่อนแสงหัวกับท้าย ให้เว้นแสงไว้ตรงนี้เป็นน้ำหนัก น้ำหนัก เห็นไหมให้ได้แบบนี้พอได้แบบนี้เราจะเพิ่ม detail ค่อยเพิ่มตอนที่มันแห้งแล้วเท่านั้นแล้วเราค่อยเพิ่ม เข้าใจนะอันนี้เข้าใจนะ จบที่คิ้วมาดูตา วาดก่อน นะอาจารย์จะวาดลงมาเลยต่อมาเลยบิ๊กบึ้มหน่อย เพราะว่าอยากให้ทุกคนเห็นชัดเจน ไม่อยากให้เห็นแบบ เล็กๆเขียนมันเท่ากับยักษ์ไปเลย ตาใหญ่ๆเท่าไข่ห่านไป อ่ะเขียนไป หัวตาตรงไหน อ่ะมีหัวตาด้วยนะแล้ว ใส่เข้าไปข้างใต้ อาจารย์จะวาดส่วนใหญ่อะแล้วแต่นะว่าจะสังเกตเอาแล้วแต่ว่าเออเราจะเอาเส้นบนหรือเส้นล่างถ้าเราเอาเส้นล่างเออเราเส้นบนเราก็ต้องมีการ crop เส้นล่างลงมามันอยู่ที่มันอยู่ที่เทคนิคการทำงานนะครับ โอเคอันนี้เป็น ใต้ตา อันนี้เป็น ถุงใต้ตา อ่ะอันนี้เปลือกตาเห็นไหมเปลือกตาข้างบน เติมได้ นะครับ คิ้วเออเส้นเส้นขนตาไม่ต้องไปเติมก็ได้ยังไม่ต้องเติม เดี๋ยวไว้ค่อยเติมทีหลัง อ่ะเขียนตากลมเข้าไปตรงนี้ อ่ะวาดอย่างนี้เข้าไป ดูว่ามันเป็นยังไงมันกลมไหมสังเกตดีๆ อ่าอย่างนี้ใส่เข้าไป เนี่ยให้ได้แบบนี้เลยประมาณนี้ ไฮไลท์อยู่ตรงข้างบนอันนี้มันจะเป็นไฮไลท์อยู่ด้านบนเห็นไหมไฮไลท์อยู่ด้านบนตรงนี้ตรงนี้เป็นน้ำหนักของ ดวงตาให้เราทำการ mark marking แบบนี้เอาไว้ก็ได้ไม่ต้องระบายไม่ต้องทำให้มันละเอียดเสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นน้ำหนักของ ตาข้างในอันนี้เป็นน้ำหนักด้านบนอันนี้ด้านบนนี้ด้านข้าง อันนี้หัวตาเป็นน้ำหนักด้านข้างอันนี้ใต้ตามีน้ำหนักให้ทำการ crop crop line ไว้ เสร็จปุ๊บลงสี เหมือนเดิมวิธีการลงตาแบบนี้แนะนำว่า ให้ทำ volume ตาขาวก่อนอดูนะจุ่มพู่กันจุ่มน้ำเหมือนเดิม step เดิมอย่าจุ่มเยอะจุ่มปุ๊บซับหนึ่งครั้ง แล้วลองระบายทับทั้งหมด ในตาสีขาวทั้งหมดเลย ระบายตรงนี้ก่อน ไฮไลท์ก็ทับไประบายเสร็จปุ๊บผสมให้ได้เป็นออกสีฟ้า สีฟ้านะออกสีฟ้าฟ้าอมอะไร ฟ้าอมเข้มๆนิดนึงให้ออกสีฟ้าหน่อยแล้วก็อย่าใช้อย่าใช้เนื้อสีให้ใช้น้ำสีผสมน้ำเข้าไปเยอะๆอ่ะแล้วก็ แป๊บจุ่มแล้วก็มาระบายตรงไหนตรงนี้ด้านบน ด้านล่าง ด้านบนด้านล่างให้ได้ volume แบบนี้ตรงนี้อย่าไปซีเรียสมันเสร็จปุ๊บจุ่มสีออกแดงๆส้มๆมาแต้มหัวตาในขณะที่ยังเปียกอยู่หางตาด้วยอ่า แล้วมาแต้มด้านบนตรงนี้จะดีมาก แต้มข้างล่างก็จะดีมาก ได้มิติแบบนี้ โอเคไหมอันนี้คือเราทำมิติแบบนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้ตอนที่อาจารย์วาดในอันโน้นน่ะมันเป็นการเขียนขอบตาก่อนแต่นี่อาจารย์ให้เทคนิคแบบนี้จะได้เขียนสวยๆ นะครับคราวนี้ พอเราทำมิติแบบนี้ได้เรียบร้อยทำน้ำหนักตรงนี้เรียบร้อยได้ปุ๊บ รอให้มันแห้งก็ได้อ่ะก่อนที่เราจะไปทำตรงนี้เรารอให้ตรงนี้แห้งก่อนแล้วมันลงรอบดวงตาก่อนวางแผนจุ่มน้ำซับ ระบายน้ำลงไป ระบายลงไปแบบนี้ สีเนื้อสีครีใช้สีแบบ สีแดงอมสีส้ม ลงตรงนี้อย่าไปลงชิดดวงตาตรงนี้นะให้ลงข้างล่างตรงนี้ ให้ลงข้างล่างแบบนี้ อ่ะลงแบบบางๆไม่ต้องลงน้ำหนักเข้มให้ลงบางๆจำไว้คราวนี้มันยังไม่แห้งให้แทรกสีเข้าไป แทรกสีเข้มเข้าไปอีกก็คือสีตัวเดิมแต่ผสมให้เป็นเนื้อสีมากขึ้นก็แทรกให้เข้มขึ้นอย่างนี้ แทรกตอนที่มันยังเปียกอยู่ มันจะได้ดูแล้ว มีความนุ่มนวลชุ่มฉ่ำอย่าไปแทรกตอนที่มันแข็งมันแห้งแล้วอ่ะทำแบบนี้ข้างล่างก็ทำแบบนี้ข้างบนก็ทำแบบนี้คราวนี้ถ้ามันเห็นเป็นขอบ เอาพู่กันล้างน้ำซับให้มันหมาดๆสองสามครั้งแล้วมาปาดตรงนี้ แล้วขอบมันจะหายไป มันจะหายไปโดยอัตโนมัติมันทำให้เบลอถ้าถ้าเราลงสีผิวมันจะเบลอกับสีผิวที่เราลงไว้ นะจำไว้นะต่อไป ข้างบนเหมือนกัน ก็ลงน้ำก่อน จุ่มน้ำซับ จุ่มน้ำพู่กันจุ่มน้ำแบบนี้เลยนะอย่าให้หยดแบบนี้นะซับหนึ่งครั้งแล้วมาลงแบบนี้ ระบายไปเลย ระบายกว้างๆให้มันกินเนื้อที่ข้างบนหน่อย เสร็จปุ๊บอ่ะลงสี การลงสีตรงนี้เน้นหางตาเป็นหลักเน้นหางตาก่อน กับหัวตา ตรงนี้ อ่าเน้นหางกับหัว เว้นตรงกลางไว้หน่อย เว้นตรงกลางไว้สว่างเว้นหางลงหางกับหัวไว้ อ่าจำไว้นะข้างบนกับข้างล่างการทำงานจะต่างกันนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะ เว้นน้ำหนักเว้นแสงตรงนี้ด้วยอ่ากำหนดเขียนไว้กำหนดอีกว่า ตรงนี้ ต้องเป็นแสง หัวตาต้องเป็นแสง น้ำหนักตรงนี้ต้องเป็นแสงอ่ะอันนี้ชี้ไม่ได้เดี๋ยวละลายเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยกำหนดให้อีกทีหนึ่ง นะฮะต่อไปตรงนี้แห้งแล้วตรงนี้ปล่อยให้มันแห้งเขาเรียกว่าเป็นการวางแผนการทำงาน ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ เราจะทำงานช้า เพราะนั้นเราอยากให้ทำงานไวเราต้องรู้ว่าเราจะรออันไหนอันไหนทำก่อนอันไหนทำหลังอันไหนทำแล้วแล้วต้องรอแห้งแล้วมาทำอันที่ก่อนหน้านี้วางให้ดีต่อไปอันนี้มาดูนี้ อันนี้วิธีการทำงานเหมือนกัน นะครับลงน้ำก่อน จุ่มน้ำจุ่มปุ๊บ น้ำอาจจะต้องสะอาดกว่านี้หน่อยนะอันนี้น้ำอาจารย์อาจจะเลอะไปหน่อย นะครับอาจจะต้องสะอาดกว่านี้อ่ะจุ่มน้ำ อย่าให้มันหยดแบบนี้อย่าให้เป็นแบบนี้อย่าให้มันเป็นหยดแบบนี้ดูเห็นป่าวะ อ่าอย่าให้มันเป็นหยดหยดแบบนี้ จุ่มปุ๊บซับหนึ่งครั้ง อ่ะระบาย อย่าลืมว่าไฮไลท์อยู่ตรงไหนอย่าลืมเว้น อย่าไประบายอย่าไปเอาน้ำไประบายตรงไฮไลท์นะ อ่ะสมมติไฮไลท์อยู่ข้างบนอาจารย์ไม่ระบาย เว้นเอาไว้ คราวนี้ ตาสีน้ำตาล เราก็ใช้สีน้ำตาลระบายเลย นะครับตาก็จะสีน้ำตาลอ่ะมองเห็นไหมไม่รู้ มองไม่เห็นหรอกอาจารย์จะให้เห็นจานสีด้วย เดี๋ยวก็แนะนำตอนท้ายอ่ะดู ลงสีตรงนี้เข้มๆไฮไลท์เว้นไว้เห็นไหม อ่ะลงนี้นะไฮไลท์เว้นไว้ก่อนนะ เสร็จปุ๊บตรงนี้ เว้นไฮไลท์ไว้ก่อน สังเกตว่าอาจารย์จะไม่ลงทั้งหมด อาจารย์จะลงเอาไว้ให้ตรงนี้สว่างแล้วพู่กันเมื่อกี้เอามาเช็ดเช็ดหน่อย แล้วค่อยดึงตรงนี้ลงมาเบาๆ อย่างนี้ ให้มันเกิดการดึงสีของมันออกมา ดึง volume ลงมาเองเห็นไหมเราไม่ต้องไปทำอะไรมัน ต่อไปตรงนี้มันยังไม่แห้ง ให้เราลงน้ำหนักเข้าไปอีก เพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกโดยการเพิ่มเป็นเนื้อสีเข้าไป เพิ่มน้ำหนักเข้าไปตรงนี้ อ่าอันนี้อาจารย์จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกอย่าทำตอนที่มันเปียกเอ้ยตอนที่มันแห้งนะไม่สวยเดี๋ยว ฝึกการ control ฝึกการสังเกตว่าเฮ้ยมันจะแห้งตอนไหนหรือมันจะไม่แห้งตอนไหนให้ฝึกการสังเกตให้ดี นะครับในการเขียนสีน้ำถ้าเราสังเกตเรื่องการแห้งที่ดีมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นและสวยขึ้น นะครับต่อไปเราก็มาเน้นจุดไหนบ้างจุดไหนที่แห้งไปแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งมันก่อน เราไม่ต้องไปยุ่งมันเราปล่อยไปก่อน นะครับต่อไปนะฮะ จุดตรงนี้ มันจะมีไฮไลท์อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตรงนี้เราอาจจะต้องระบายระบายสีที่มันมีเนื้อน้ำสีอยู่บ้างนิดนึง ผสมเข้าไปแบบนี้ อย่างเงี้ยไหมผสมเข้าไปแบบนี้ อันนี้เป็นเป็นไฮไลท์แบบไฟส่องนะมันก็จะเป็นไฮไลท์แบบลักษณะแบบหลอกๆหน่อยแต่จริงแล้วไม่ทำแบบนี้ไม่ค่อยสวยอาจารย์ไม่ค่อยแนะนำ นะพอดีต้นฉบับมันเป็นแบบนี้ก็เลยแบบว่าวาดให้เป็นแบบนี้นิดนึง อ่ะประมาณนี้นะ ให้ให้ลงแบบนี้ได้ มันจะดูตาแบบเป็นจินตนาการไปหน่อย นะครับอ่ะแล้วก็ลงน้ำหนักเข้ม อย่างนี้เข้าไป มันดูแบบตาลอยๆไหมตาแปลกๆแต่ก็ไม่ซีเรียสช่างหัวมันมันก็ทำแบบนี้ไปแล้ว นะครับอ่ะแล้วก็ทำการตัดเส้นแล้วนี้ ทำการตัดเส้นเลย ใช้วิธีการเอาสีเข้มตัดเส้นเลย นี่ดูนะตัดเส้นไปเลยอย่างนี้ ตัดเส้นเลยเนี่ยตัดเส้นไปเลยให้มันเข้มไปเลย สีน้ำใช้วิธีการตัดเส้นเลยอย่างนี้เลย ให้หนาไปหน่อยให้มันหนาไปเลย นะครับ ต่อไป ข้างล่างไม่มายุ่งมันข้างล่างปล่อยมันไปทีนี้มาดูว่าตรงนี้นะ มันแห้งแล้ว ให้เราลงน้ำไปอีกนิดนึงน้ำเปล่าๆจุ่มน้ำซับ ระบายน้ำไปนิดนึงตรงนี้ ระบายน้ำไปนิดนึงเสร็จปุ๊บลงน้ำหนักสีนิดหน่อย ไม่ต้องเยอะ แบบนี้ลงน้ำหนักสีไปหน่อย สร้างขอบสร้างขอบนิดหน่อย แบบนี้เห็นป่ะให้มันมีขอบนิดนึง อ่าให้มันมีมิตินิดหน่อยเขาเรียกสร้างมิตินิดนึง นะครับ ให้มันได้มิติหน่อย อ่าตรงนี้ลงน้ำหนักเข้มนิดนึงตรงนี้เข้มหน่อย สังเกตว่าเราต้องลงน้ำนิดนึงมันถึงจะโอเคถ้าเราไม่ลงน้ำเลยไม่โอเค นะมันจะค่อนข้างที่จะ ทำงานยากหน่อยแต่ถ้าลงน้ำมันจะได้มันจะได้มิติมันจะได้ส่วนที่เป็น texture บ้างเห็นไหมแล้วก็เราก็มาเบลอเนี่ยพู่กันเราต้องแห้งไม่ใช่แห้งสนิทนะหมาดหมาด แบบหมาดหมาดเข้าใจความหมายหมาดหมาดใช่ไหม ต่อไปเราจะใช้วิธีการลงแบบแห้งปนเปียกก็ไม่ใช่ดิเปียกบนแห้ง ให้เอาสีเข้ม เมื่อกี้ที่เราทำมามาระบายตรงนี้ ระบายตรงนี้ลงมาชั้นหนึ่งแบบนี้ แบบนี้นะล้างพู่กันแล้วก็ซับซับ แล้วก็ทำการเบลอเส้นตรงนี้ ให้มันละลาย ให้มันละลายเลยตรงนี้มันละลายเลยตรงนี้เนี่ยตรงนี้เพื่อสร้างมิติในดวงตานะครับต่อไปเหมือนเดิม ลากมาแบบนี้ ออกสีน้ำตาลหน่อยๆลงมาแบบนี้ล้างพู่กันซับสองสามรอบแล้วก็มาอะไรมา blend แบบนี้ได้มิติไปอีกหนึ่งเห็นไหมมันได้มิติไปอีก เพราะนั้นวิธีนี้ใช้ได้ อย่าลืมมาไปใช้วิธีนี้ ลำดับต่อไป เส้นข้างล่างเราไม่ต้องตัดเส้นก็ได้ครับเราใช้น้ำหนักสีในการวาดเอาอ่าตรงนี้เราตัดมาแค่นิดเดียวตรงนี้อ่าพอแล้วก็ด้านนี้หัวหัวตาตรงนี้หัวตาเนี่ยเนี่ย ใช้วิธีการตัดเส้นนิดหน่อย แบบนี้ นะครับตัดเส้นแบบนี้นิดนึงให้เข้ามาส่วนข้างล่างตรงนี้อาจจะมีน้ำหนักนิดนึงอ่าตรงนี้นะ มีน้ำหนักหน่อยแล้วก็เบลอเบลอเบลอ blend ซะอย่าให้มันแบบว่าหนักเกินไปให้ได้แบบนี้ นะครับ ต่อไป อาจารย์จะเน้นตรงนี้ให้เข้มขึ้นนิดนึงโดยการ ทำอะไร ผสม ผสมสีน้ำตาล เข้มเข้าไปนิดนึงนะครับออกน้ำตาลแดงๆเราสามารถวางแบบหน้าเปียกบนแห้งก็คือวางแบบนี้ปึ๊บเข้าไปพอเราวางแบบนี้ปึ๊บ อย่าลืมว่าเรา blend ได้ล้างพู่กันล้างซับซับซับสักสามครั้งแล้วเอามาลูบขอบเอามาลูบตรงขอบตรงนี้ ให้มันเบลอ นี่มาลูบขอบขอบ ทำการลูบขอบมันแบบนี้ช้าๆ ให้มันเบลอเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีกให้มันเข้มขึ้น มาดูขอบตาตรงนี้เพิ่มน้ำหนักให้มันเข้มขึ้นอีกโดยการวางสีแบบนี้เข้าไป สองด้านซ้ายขวาอย่างนี้ ข้างล่างเบิร์บแบบนี้วางลงมาให้เข้ม ทำการอะไรล้างพู่กันให้แห้งให้สะอาดซับสองสามครั้ง blend ข้างบน blend ตรงกลาง blend ตรงกลาง blend ด้านบน blend ตรงนี้ ถ้ามันเห็นเป็นขอบ ทำการล้างพู่กันอีกรอบหนึ่งหรือว่าซับอีกรอบหนึ่งแล้วก็มามา blend ก็ได้ เราต้องจับจังหวะของตัวเองให้ได้นะฮะ สวัสดีค่ะ จับจังหวะให้ได้คราวนี้อันเนี้ยเราได้แล้วเราได้ลักษณะแบบนี้แล้วรอให้มันแห้งเติมขนตา มาเติมขนตา เติมขนตากัน ขนตาเวลาเติมก็เติมไปเลย ดูนะ ก็เติมขึ้นไปตรงนี้มันขึ้นไปยังไงเราก็ตวัดแบบนี้ไป เห็นยังไงก็ตวัดแบบนั้น ใครที่มือคนไหนไม่นิ่งก็ไปฝึกขีดเส้นบ่อยๆ ไปฝึกขีดเส้นบ่อยๆ แล้วมันจะทำให้เขียนในเรื่องของขนตาได้สวย นะครับไปฝึกขีดเส้นบ่อยๆ อ่ะพู่กันที่ใช้ก็พู่กันเบอร์เล็กๆไม่ต้องพู่กันเบอร์ศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยพู่กันเบอร์ศูนย์ไปเลย นะครับแล้วก็ใช้หลักการตวัด ตวัดไปตวัดมานะฮะ ข้างล่างด้วยไม่ใช่เติมแต่ข้างบนข้างล่างก็ต้องมีนะ มีแต่ก็ไม่ต้องยาว มากกว่าเท่าข้างบนนะสั้นกว่าหน่อย แล้วก็เติมพอประมาณไม่ต้องเติมแบบโอ้โห เป็นแผง เป็นแผงอะไรอะเติมแบบไม่ต้องเป็นแผงมาก อย่างเงี้ยเติมเข้าไป อ่านี่คือการ ทำขนตา นะครับเติมเข้าไปแบบนี้ การเขียนคิ้วขนคิ้วไม่จำเป็นต้องทำไม่จำเป็นต้องทำเส้นก็ได้ นะครับแต่ถ้าใครอยากทำก็ทำตอนที่มันแห้งแล้ว อย่างเช่นอันนี้มันแห้งแล้วอาจารย์เขียนได้แต่ถ้าคนไหนอยากจะให้ขนคิ้วก็ดูนุ่มดูดีขึ้นดูแบบไม่แข็งกระด้างเอาพู่กันจุ่มน้ำปาดนิดนึงปาดสองสามครั้งแล้วเอาพู่กันเนี้ยแบนเนี่ยมาปาดน้ำแบบนี้ on top เสร็จปุ๊บเอาพู่กันที่มีสีเนื้อสีเนี่ยมาลากเส้นแบบนี้มันก็จะได้เป็นเส้นที่ไม่แข็งกระด้าง อ่าเห็นไหมเส้นมันจะดูนุ่มมันจะดูแล้ว ขนตามันจะไม่เป็นไม่แข็งเหมือนก้อนหิน เราสามารถใช้ทริคอันนี้ได้เลย นะครับแต่ว่าก็ต้องดูปริมาณน้ำที่เราวางไปตั้งแต่ข้างชั้นแรกด้วย ว่าเราวางน้ำเยอะไปหรือเปล่าน้อยไปไหมต้องเช็คให้ดีเราต้องฝึกอะไรก่อนต้องฝึกการวางน้ำก่อนเฮ้ยน้ำประมาณนี้เราจะเอามันอยู่ไหมเออเราจะเอามันทันหรือเปล่าถ้าไม่ทัน เราก็อย่าเพิ่งลงเออเราก็ค่อยๆดูจังหวะ นะค่อยๆดูจังหวะ อ่ะตาเสร็จแล้ว